<coughs> สวัสดี ครับ เพื่อนๆนะชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูหรือมากดติดตามผมนะครับวันนี้ก็ วันที่29เอ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้อ๋อ27ธันวานะครับก็ อีกวันหนึ่งที่มาวิ่งงานตู้ รับตู้ลาดกระบังนะครับไป บรรจุที่ลาดกระบังไปส่งที่ศรีราชานะครับนี่ผมวันนี้เสร็จละผมกลับมาแล้วก็มาบรรจุต่อตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็น นะครับ5 โมงเย็น ก็บรรยากาศรอบๆโรงงานนะครับอันนี้ของพี่สุริยานะครับหางอันนี้สุริยาพาบรรทุก ตัดหางไปละพาลูกกับเมียกลับบ้านไปละ นี่เหลือผมบรรจุเสร็จก็จะขยับเข้าไปจอดนะครับ ขยับเข้าไปจอด อันนี้เจ้าคุณปู่113 10 เกียร์นะครับโลไฮ ภายในยังสวยทิ้งอยู่เลย อันนี้ก็สุดหล่อของเรานะครับ หล่อจัด
อันนี้สวยเปล่า
สวยสวยกี่สวยถ้าเกิดหลายสวยก็หลายบาทหน่อย เช็ดทุกวัน นี่ก็รอพี่ๆเขาบรรจุของให้อยู่นะครับ ก็ ขยับเข้าจอด กับ ส่วน คันนี้นะครับเป็นสแกนเนีย113 10 สปีดนะครับ ล้อนี่น่าจะเป็นล้อวอลโว่ฝาครอบวอลโว่นะ ก็จะสวยหน่อย เพราะว่า ล้อมันออฟเซ็ตตรงกลางมันจะยืดออกมานะครับ เพื่อที่ว่าจะหลบดิสเบรก ครับอันนี้มาท่อสแตนเลส อย่างเท่ เป็น รถที่วิ่งอยู่ด้วยกันที่ผมมาวิ่งร่วมกับพี่เขา ยังหล่ออยู่เลย ยังไง มือใหม่นะครับฝากช่วยกดติดตาม ช่วยกันแชร์ในคลิปด้วยนะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆใครอยากให้ผมถ่ายหรือรีวิวภายใน เจ้า Volvo FH 440 คันนี้นะครับ ว่ามีอะไรมั่งใช้งานยังไง มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยใช้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายวิดีโอมาให้ดูให้เพื่อนๆมา ได้ชมกันว่ามันใช้อะไรยังไงมั่ง นี่ก็ ยามเย็นละนายามก็เดินจะคอยเคลียร์รถให้ ไอ้ที่ตัดหางนี่ของพี่สุริยานะครับ ออกไปละเมื่อกี้เจอกันแป๊บหนึ่งสุริยาพาบรรทุก
มา เดี๋ยวจะต้องหันไปทางนู้น ไปพี่ไปประเด็นมันอยู่ทางนี้
เรียบร้อยครับโหลดของเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดระเบียบเรียบร้อย จอด เป็นแนว
อะไรเนี่ย
ถอยก่อนถอยก่อน เรียบร้อย ยอดฝีมือ
ฮะ ยังไม่แน่ใจอ่ะ ต้องมาปกติต้องมา
ตรงนี้ ศรีราชาเหมือนเดิมครับ กลับบ้านได้ จอดได้ไง รถจอดครับเอาเจ้าที่แม็กกลับบ้าน แล้วเราก็จอดอยู่นู่นด้านหลังนู่นนะครับ นี่ก็รอทำไปคนบรรจุเข้าบรรจุไปครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรถนี่แหละ รถบัสผมไม่ขับรถบัสก็จะทำคลิปรถบัส ขับหัวลากก็ทำคลิปหัวลากวันละคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆได้แจ้งเตือนได้ลงมาดูกันได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ